สวัสดี หนีเห่า สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Home Story นะคะ วันนี้เรามีหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจกับผักพื้นบ้านล้านนา มาฝากคุณคุณทั่วไทยทั่วโลกค่ะ รวมถึงหนึ่งตำรับกับหนึ่งเมนูจากผักพื้นบ้านชนิดนี้ ส่งต่อถึงคุณคุณทั่วไทยทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้ลืมค่ะ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก ของหักอยู่ตี้คนเปิงใจ รอยยิ้มสร้างสุขได้ รับชมรับฟังไป ยิ้มไป ไม่เครียดนะคะ หนึ่งเรื่องราววันนี้คือเรื่องราวของผักเฮือด หรือผักเฮือกค่ะ ส่วนที่เราฮ้องว่าผักคือยอดใบอ่อนของต้นเฮือดหรือต้นเลือดของภาคใต้และภาคกลางนะคะ ผักเฮือดมีอีกหลายชื่อเลย ผักฮี้ก็ใช่ ผักเฮือกก็ใช่ รวมถึงผักเลียบก็คือผักชนิดเดียวกันละค่ะ ผักเฮือดเป็นไม้ยืนต้นสังเกตได้มีสองสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์แรกจะมีรสเปรี้ยวนำ มีรสฝาดและรสมันตามค่ะ มียอดใบอ่อนสีชมพูอมเขียวนะคะ อีกสายพันธุ์จะมีรสฝาดและรสมันนำรสเปรี้ยว ซึ่งยอดใบอ่อนของเขาจะออกสีเขียวนำชมพูละค่ะ และทั้งสองสายพันธุ์อร่อย หรือลำทั้งคู่ แกงใส่กระดูกหมูหรือจะยำหรือจะกินกับน้ำพริก อร่อยล้ำจ้าดดีค่ะ หากมีรสเปรี้ยวนำลำนักแลเปิ้นว่าจะอั้นนะคะ Home Story ของเราวันนี้ขอชวนทุกท่านมาทำยำผักเฮือดกันค่ะ เริ่มต้นก่อนยำให้นำผักเฮือดไปนึ่งให้สุกเสียก่อน ระหว่างนึ่งผักเฮือด เรามาเตรียมเครื่องยำกันค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง พริกแห้ง สอง เกลือ สาม หอมแดง สี่ หอมขาว ห้า หมูบดหรือหมูสับติดมัน หก มะเขือส้มก็ว่ามะเขือเทศ เจ็ด ผักหอมป้อมก็ว่าผักชี เพียงเท่านี้เราก็เข้าสู่วิธีการทำได้แล้วค่ะ วิธีการทำมีดังนี้นะคะ หนึ่ง นำผักเฮือดที่นึ่งสุกแล้ว หั่นตามชอบ สอง ให้เราโขลกหรือว่าตำหอมขาว จากนั้นนำไปเจียวจนเหลืองหอม สาม โขลกพริก เกลือ และหอมแดงให้เข้ากันให้ละเอียด สี่ หั่นมะเขือส้มพร้อม ซอยหอมป้อมเตรียมไว้ ห้า นำกระทะตั้งน้ำมัน เจียวเครื่องพริกที่โขลกไว้จนหอมตามด้วยหมูสับ ผัดไปเกือบจะสุก ให้เรานำผักเฮือดที่เราหั่นไว้ลงไปผัดรวมกัน ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกดี เติมรสด้วยน้ำปลา เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะเขือส้ม ผัดต่อจนสุก หรือจนมะเขือส้มสุกเข้ากัน จากนั้นชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ ยำผักเฮือดทานคู่กับหนังปองก็ว่าแคบหมูลำดีนักแลค่ะ กระซิบนิดนึงนะคะ นอกจากความอร่อยของผักเฮือดแล้ว ผักเฮือดยังถือเป็นสมุนไพรพื้นบ้านขนานเอกด้วย เปลือกของเขาต้มน้ำดื่ม บรรเทาอาการปวดท้องได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ในผักเฮือดยังมีแคลเซียม มีวิตามินต่างๆ รวมถึงมีเส้นใยอาหาร มีพลังงานสูงด้วยค่ะ แต่สำหรับแม่ลูกอ่อนกับว่าแม่ลูกน้อย หากมีอาการไอไม่ควรกินผักเฮือดนะคะ เพราะอาการไอของคุณจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ผักเฮือดจะออกยอดใบอ่อนช่วงปลายหนาว ย่างก้าวสู่หน้าร้อน ราวเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะคะ และไม่ใช่เพียงแค่นำมายำตะอันนะคะ ผักเฮือดสามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนู แกงใส่ปลาก็ลำ หรือจะนำมาแหนมกับน้ำพริก ไม่ว่าจะนึ่งหรือว่าลวกก็ลำดีนักแลค่ะ ทั้งหมดนี้คือหนึ่งเรื่องราวที่มาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใด ต้องขอสุมาภัยมาณตรงนี้โตย ขอบคุณที่สดับรับชมเรา บ่ได้ลืมนะคะ ของกินลำอยู่ที่คนมัก ของหักอยู่ที่คนเปิงใจ สวัสดีค่ะ